ในฐานะมนุษย์ ตอนนั้นนั่นแหละ ในฐานะไฟซ์ คนอย่างนายจะหยุดฉันไม่ได้หรอกน่า ฉันไม่ยอมให้นายอภัยเด็ดขาด
Standing by.
แปลงร่าง
Complete.
เยี่ย ในสุดปิดฉากสักที
Ready. Exceed charge.
ในที่สุดความจบความเครียดแค้นสักที เป็นครั้งต่อไป ในวันพฤหัสบดีที่ 16 มีนาคม The War Song ร้องข้ามกำแพงกลับมาอีกครั้ง อายุน้อยร้อยล้านรูปแบบใหม่ 2023 ก็กลับมาอีกครั้ง วันศุกร์หน้ายังมีต่ออีกเป็นครั้งต่อไป